สดีครับวันนี้ก็อยู่กับ นาฬิกา Lexro เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเข้าหน้านี้นะครับเข้ายังไงนะครับปกติมันก็จะเป็นหน้าอีกแบบหนึ่งนะครับก็ อ่ามันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าหากเราจะเข้าหน้าเมื่อกี้เข้ายังไงนะครับวิธีก็ง่ายๆนะครับสามารถเลื่อนขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ เรามาแตะด้านล่างอย่างนี้นะ เลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะเข้าหน้านี้ก็คือกดตรง เห็นไหมครับตรงตรงตรงเนี้ย ตรงตรงหมุนนะครับ กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะ อืมไม่ต้องกดค้างนะครับ เอาโอเคกดประมาณนี้นะครับ มันก็จะมาเลย นะครับ กด ปุ๊บแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ต้องกดค้างนะโอเคโอเคขอโทษขอโทษนะครับกดแค่ครั้งเดียวนะ มันก็มีสองวิธีนะครับเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็กด ปุ๊บ อย่างนี้นะครับมันก็จะมาประมาณนี้เลยหน้านี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย